หืมขี้หวง ขี้หวง เนื้อห่วงตัว หวงเลย จับนิดเดียว จับนิดเดียว นั่น จับนิดเดียว โมเดอร์นา นั่น หวงเกิน หวงเกิน นั่น หวงพุงอ่ะ พุงอ่ะ จะเก็บไว้ให้ใคร ฮะ เก็บไว้ให้ใคร เออ กลับเลย กลับเลย อืม โอ้ย หลายกาด หลายกาดขึ้นทุกวัน หลายกาดขึ้นทุกวัน โอ้โห มาโห โอ้โห โอ้โห
มั่ว
ผ่านพี่แล้ว
อืม
พี่งง เอาไม่ใช่คนอื่นทำ ไม่ใช่แม่ ใครทำ
อืม
โอ้ตูดมันเป็นไรตูดอะ จับนิดเดียว ตูดอะ ฮะ ทำไม เออ
<chuckles> ไม่ค่อย
เออ
ไปเซอร์บอกกูไม่รู้เรื่องเลย ไม่รู้เรื่องอะไรเลยอ่ะ
รู้ไม่ได้หรอก รับผิดชอบร่วมกันใช่ไหม ฮะ ใช่ไหม หืม
อืม
ใช่ไหม โหดจริง พี่วิน พี่วิน พี่วินทำไมโหดจัง นั่น ลามไปทั่วแล้วทีนี้ ใครก็ได้มาแถวนี้คือโดนหมด ใช่ไหม ใช่ไหม ฮะ โอ้ โห กระโดดใส่เลยเหรอ กระโดดใส่เลยเหรอ ฮะ ไหนดูซิตูดอะ ดูซิ ดูซิ ดูตูดหน่อย ขอดูตูดหน่อย ขอดูหน่อย ตูดอะ ไหนดู
นั่นนั่น เดินมาไม่รู้เรื่องดูนั่นนั่น
นะจ๊ะ
โอ้ย สายโหด อืมอืม
ลาม ลามยังไฟลามทุ่งเลย หืม อะไรตูดเนี่ยมันเป็นอะไรนักหนา ขอจับนิดเดียว จับตูดนิดเดียว จับตูดนิดเดียว โอ้ยห่วงมาก มีอะไร ขอดูตูด ขอดูตูด
อืม
เหนื่อยไหมเนี่ย
อืม
ฮะ
เหนื่อยแล้ว พอแล้ว
เหนื่อยไหม เหนื่อยไหม?